สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน อี พี นี้กับผมและก็พี่แม็กซ์นะครับผม
ครับผม
ก็หลังจากที่เราได้ออกอากาศไปนะครับ ก็มีคำถามจากผู้ชมมามากมายเลยนะครับว่าแบตเตอรี่ที่ใช้งานจริงๆเนี่ยมีอะไรที่มากกว่านี้อีกนะครับ
ครับ อาครับ
ในวันนี้เราจะมาตอบคำถามกันนะครับ
ได้
ว่าเอ๊ะสิ่งที่ผู้ใช้เนี่ยเกิดปัญหากัน
ครับ อา
มีอะไรบ้างนะครับ
ได้ครับ ได้
มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะครับซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตมากเลยครับ
ครับ
ที่ทุกคนถามกันมาเยอะมากนะครับ ก็คือรถบางคันเนี่ยสามารถใช้งานแบตเตอรี่ลูกเดียวเนี่ยใช้ได้ถึงสองปี
อืม
แต่บางคันเนี่ยใช้ได้แค่ปีเดียวก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
อืมครับ
มันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับ
อืม นะครับ ก็ อ่า ต้องบอกก่อนนี้ก่อนว่า อ่า แบตเตอรี่ที่ใส่รถนะครับต่อให้เป็นรถรุ่นเดียวกัน
ครับ อืม
นะครับ ไม่ว่าคันนี้จะใช้ได้ หนึ่ง ปี ปีครึ่ง คันนี้จะใช้ได้ สอง ปี สาม ปี
ครับ
นะครับ จุดต่างจุดแรกเลยนะครับ ก็คือมันขึ้นอยู่กับ หนึ่ง เลยแหละ ลักษณะการใช้งานของรถแต่ละคันที่ไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับ อ่า เส้นทางการวิ่งก็มีผล
ครับครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของพฤติกรรมของคนขับ
ครับ
ผมต้องเชื่อว่าในหลาย หลาย ๆ คัน หรือจะเปรียบเหมือนว่าต่อให้รถ สิบ คันนะครับ วิ่งเส้นทางเดียวกันแต่พฤติกรรมของคนขับไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่า อาจจะเป็นด้วยอุปกรณ์ไฟในรถที่มีแตกต่างกันไปแล้ว บางคนอาจจะชอบ อ่า ใช้ไฟในรถแบบนี้ บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับหรือบางคนอาจจะใช้ไฟแบบนี้นะครับ
ครับ
เลยทำให้ตรงเนี้ยในการใช้งานของแบตเตอรี่ที่มีความแตกต่างกันออกไปในแต่ละคันนะครับ ส่งผลกระทบนะครับต่อแบตเตอรี่ที่ไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับอ่าส่วนปัจจัยที่สองเรื่องของการดูแล
ครับ ครับครับ
นะครับ เช่น อ่า การวิ่งใช้งานเนี่ยต้องบอกว่ารถที่ใช้งานแบบประเภทแบบแบบน้ำหรือแบบเติมน้ำกลั่นเนี่ยต้องเป็นพฤติกรรมที่ อ่า หนึ่งต้องคอยหมั่นดูแลหมั่นคอยเติมน้ำกลั่น
หรือในการใช้งานใช่ไหมครับก็คือไม่ควรที่จะทำให้น้ำกลั่นมันแห้งเกินกว่าระดับที่กำหนดไว้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ระเบิดนั่นเอง
ใช่ครับ
อ๋อนั่นแสดงว่ายิ่งใช้งานแบตเตอรี่เยอะหรือหนักมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมสภาพเร็วถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ ก็มีผลนะครับ ลักษณะการใช้งานที่วิ่งเยอะๆ หรือวิ่งติดต่อกันเป็นเวลานานๆ หรือสะสมเนี่ยนะครับ ก็ส่งผลแบตเตอรี่โดยตรง โดยเฉพาะรถขนส่งที่เป็นรถขนาดใหญ่อย่างใช้แบตเตอรี่แบบเติมน้ำเนี่ยครับ
ครับ
ธรรมชาติของแบตเตอรี่นะครับ ทำยังไงได้ไม่ให้น้ำขาดหรือน้ำต่ำกว่าระดับ
ครับ
นะครับ อย่างแบตเตอรี่น้ำเนี่ยถ้าสมมติว่าใช้งานกันนะครับ โดยที่ไม่ดูแลน้ำปล่อยให้น้ำพร่องเป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับ มันก็จะส่งผลต่อแผ่นธาตุโดยตรง ทำให้แผ่นธาตุเนี่ยชำรุดเร็ว
อืม
นะครับ แต่ถ้าอีกพฤติกรรมหนึ่งวิ่งหนักเหมือนกันแต่หมั่นดูแลน้ำให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ
ครับ
อายุของแบตเตอรี่ก็จะยืดออกไปอีก
อืมมีคำถามมาว่าถ้าใช้งานอยู่แล้วแบตเตอรี่ระเบิดเนี่ยมันระเบิดได้เองไหมครับหรือว่ามันต้องมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดการระเบิดครับ
อืม อ่า ปัจจัยภายนอกก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับ เช่นนะครับ อ่า ผมยกตัวอย่างเคสเคสหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่า เป็นแบตเตอรี่ที่มีการถูกตั้งนะครับ แล้วก็มีการไปบำรุงหรือซ่อมบำรุงนะครับ เช่นไปการมีการไปเชื่อมเหล็ก
อ่า
อ่าทำให้เกิดประกายไฟ
ครับ
นะครับใกล้ๆบริเวณแบตเตอรี่ แล้วในขณะนั้นแบตเตอรี่มีการคายก๊าซออกมา
อืม
นะครับบวกกับออกซิเจนภายนอกนะครับแล้วประกายไฟนะครับกระจาย
ครับ
วิ่งไปเข้าที่จุกระบายอากาศของแบตเตอรี่ ก็สามารถระเบิดได้เหมือนกัน อันนี้คือจากปัจจัยภายนอก
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ แบตเตอรี่ไม่สามารถระเบิดเองได้ ถ้าไม่มี สาม สิ่งที่ผมบอก
ครับ
นะครับก๊าซไนโตรเจนออกซิเจน แล้วก็ประกายไฟ ถ้าไม่มากเพียงพอ
อืมครับในกรณีที่มีการนำแบตเตอรี่ลงไปชาร์จก็ไม่ควรชาร์จใกล้ๆกับบริเวณที่มีอ่าความร้อนหรือว่ามีการเชื่อมโลหะใช่ไหมครับ
นะครับผม ใช่ครับ ใช่ครับครับผม
อืมก็ได้คำตอบกันไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ถามกันมานะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แม็กซ์มากเลยนะครับที่ได้มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ
ครับผม ครับ
อี พี ต่อไปนะครับจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเรารอติดตามชมกันได้เลยครับ